รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168ร่วมกับ
ใหม่อีซูซุดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพ ต้องทุเรียนเจ้าสัววัด เราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่ง สั่งเลย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการนะครับคู่ท่องเที่ยว Buddy Trip นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ย ก็จะพาไป พบกับสัตว์ประเภทหนึ่งที่เป็นเจ้าคือสิงโตแต่วันนี้ผมมีแขกรับเชิญด้วยผมจะพาเขาเข้าไปในกรงสิงโตท่านผู้ชมฮะสัปดาห์นี้ก็ไปพร้อมกับ All New Isuzu Mu X นะครับความสำเร็จนะครับที่คุณกำหนดแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะผลิตภัณฑ์ตาช้างนะที่อยู่กับเราทุกห้วงเวลานะ คิดจะดื่มน้ำครั้งใดคิดถึงน้ำดื่มคริสตัลท่านผู้ชมฮะความหวานทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีเราไม่เน้นทรง นะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวติดตามชมในช่วงแรกดีกว่าช่วงสวัสดีประเทศไทยดูซิว่าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับสิงโตแล้วจะเอาภาพอะไรให้ดู
ช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย
ใหม่อีซูซุดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพ ต้องทุเรียนเจ้าสัววัด เราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่ง สั่งเลย
ครับท่านผู้ชมฮะช่วงนี้ช่วงสวัสดีประเทศไทยนะก่อนที่จะไปท่องเที่ยวทั่วไทยนะฮะในกรงสิงโต ผมขอมาเกริ่นก่อนดีกว่าว่าผมเนี่ยเคยไปพบกับสิงโตมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปีที่แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศครั้งเก่าที่ผมไปมาไปเจอลูกสิงโตตัวเล็กๆ3 เดือนแล้วเดี๋ยวจะดูซิว่า วันนี้เนี่ยที่ผมนัดดาราไว้เนี่ยดาราคนนี้เนี่ยเขาจะกล้าเข้าไปในกรงหรือเปล่า และเขารู้สึกอย่างไรกับการได้เจอสิงโตที่ผมจะพาไปรับรองว่าสนุกมันแน่นอนแต่เตือนกันไว้นะครับไปเที่ยวนะฮะตามสวนสัตว์หรือตามแหล่งที่มีสัตว์ดุร้ายหรือสัตว์ใหญ่เนี่ยระมัดระวังลูกหลานนะครับอย่าได้เข้าใกล้กรงเป็นอันขาดอันนี้เตือนเอาไว้นะเพราะมันอาจจะออกมาตะปบได้ ท่านผู้ชมฮะอย่าเสียเวลาดีกว่าเดี๋ยวไปติดตามชมไปมันๆเลยหนุกๆลุ้นๆเสียวๆในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยอย่าเปลี่ยนช่องนะรับรองว่าสนุกแน่นอนและมันแน่นอนเลียวจริงๆรับชมครับ
ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย
ไม่อีซูดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพ ต้องทุเรียนเจ้าสัววัด เราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่ง สั่งเลย
เข้าด้านในไหมสนใจไหม
ไม่ ผมไม่เข้าพี่ตีเข้าไปเลย
ไม่ เอ้ยกลัวอะไร
กลัว
มาด้วยกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามา
ลูกยังเล็กลูกยังเล็ก
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยนะวันนี้ผมมาเที่ยวที่นี่นะครับนี่ ฟาร์มสิงโตแม่ท่านผู้ชมฮะแต่มาที่นี่ทุกที่นะที่มีเสือที่มีสัตว์ดุร้ายนี่นะครับเราอย่าหันหลังให้นะครับเพราะถ้าหันหลังให้ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ก็ไม่ประมาทนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามชมอยู่วันนี้มากับแมนศุภกิจนะครับจะมีอะไรมันๆฮาๆนะครับในรายการคู่ท่องเที่ยวไปรับชมเลยครับผม สวัสดีครับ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 เฮียวัดแล้วโดนไปแล้ว
เฮียวัด เฮียวัดครับ เฮียวัด
เป็นฟาร์มเพาะสิงโต
เพาะไปเพื่ออะไร
สนใจซื้อไปเลี้ยง
อ๋อซื้อไปเลี้ยงเหรอ
ซื้อไปเลี้ยงซื้อไปเลี้ยงซื้อไปเลี้ยงแต่เพียงว่าหนึ่งคุณจะไปเลี้ยงคุณต้องมีที่กว้างๆนะ
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วมีกรงแบบนี้
เขาต้องใหญ่หน่อย
ต้องคือ
เขาจะได้วิ่งได้
คุณต้องพร้อมคุณต้องพร้อม
ต้องพร้อม
ไม่ใช่ว่าคุณไม่พร้อม
ไม่ใช่ว่ามีตังค์อย่างเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ขาย
อืม
สองเราก็สวนสัตว์
สวนสัตว์
นี่ท่านผู้ชมฮะคนตรงข้ามนั้นคือเป็นพ่อเขา คือคุณโยธิน นะคนที่เป็นแม่เขาชนช้อ
ขอจับหัวหน่อยนะ
ปปิ้งอะช้อปปิ้งอะ
โอเคป่ะ
ได้ครับ แต่เวลาเขายื่นมือออกไปก็
ต้องระวัง
นั่งลงนั่งลงโอเค
ถ้าเขานอนอย่างเงี้ย
โอเคนะ
ยวงได้เลยครับ
เข้าด้านในไหมสนใจไหม
ไม่ ผมไม่เข้าพี่ตีเข้าไปเลย
ไม่ เอ้ยกลัวอะไร
กลัว
มาด้วยกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามา
ลูกยังเล็กลูกยังเล็ก
วันนี้รายการคู่ท่องเที่ยวก็พามาเจาะลึกเลยนะ คุณแมนเขากลัวไปแล้วเขาวิ่งหนีไปแล้วตูดไปแล้วนะผมไม่กลัว กลัวทำไมเพื่อนกันแม่แต่อย่าประมาทนะนี่หัวพ่อเขาไม่เป็นไรหรอก
อย่างตัวโชว์สองตัวที่ออกงานบ่อยๆ เรา safety ไง เราถอดเล็บ
ถอดเล็บก็คือไม่มีเลย
ถอดเล็บคู่หน้าเลย ไม่มีเลย ไม่ต้องมาห่วงกังวลว่าโตมาจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามาตบหรืออะไรเงี้ยไม่มี เพราะว่าเราถอดเล็บ แต่อย่างพ่อพันธุ์เราไม่ได้ถอด เพราะ
ถ้าสามารถถอด ตอนโตได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่แนะนำ
อ๋อตั้งแต่ถอดก็คือตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
ใช่เด็กๆคุณหมอจะรับเพราะว่าเล็บมันจะอ่อนถอดง่าย แล้วก็การวางยาสลบหรือทำแผลอะไรมันหายไวกว่า
โอ้ถ้าโตแล้วไม่ห้ามถอดเลยไม่ได้เลย
โตแล้วเกิน3 เดือนหมอไม่รับแล้ว
โอ้นี่
ก็ประมาณ2 เดือนลูกค้าที่รับไปก็เริ่มไปต้องเอาไปฝังไมโครชิปแล้ว
โอ้เหรอ
พอรับไปพออายุ2 เดือนฝังไมโครชิปทำวัคซีน
ฝังเพื่ออะไรครับ
ฝังไว้ขึ้นทะเบียนกรมไซเตส2ครับตัวนี้อยู่ไซเตส 2
อ๋อนี่กรม นะท่านผู้ชมนี่ อ่ะท่านผู้ชม วันนี้นะ
อันนี้จะมีผู้เสี่ยงตายนะครับนี่คือเป็นคนที่จะเข้าไปโชว์ของ
โชว์ของเข้ามา
เข้าไปเลยครับ นี่
โอ้คุณนี่ไม่กล้านี่
ผมไม่กล้า
โอ้โธ่ อย่านะอย่านะนั่งลง
เดี๋ยวพี่นั่ง
ประเด็นคือ
มันมีเล็บใช่ไหมตัวนี้มีไหม
ผมเห็นที่นี่มีเมื่อกี้เห็นมีนกเต็มเลยเดี๋ยวพาไปดูนกหน่อยนะ
ได้
แล้วก็อะไรอะกระต่าย ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อตังตึม
ตังตึมโอ้โหชื่อดีจังเลยตังตึมนะ
แล้วมันกัดไหม
ไม่กัดครับ
มันไม่ปกติไม่กัดใครแต่วันนี้มันจะกัดพี่
อ๋อเหรอกัดผม
อ่ะทีนี้ถัดมาฮะนี่
อันนี้เป็นพวก
อันนี้เป็นกระตั้วตาสีฟ้านี่ขอบตานี่ปกติไม่เคยเห็นเลยนะครับ อันนี้พิเศษนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พิเศษมากเลยเพราะว่าวงตาเขาเป็นสีฟ้าสวย อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เมื่อกี้เป็นแรคคูนขาวนะครับก็เป็นแรคคูนขาวที่หาค่อนข้างหายาก นำเข้ามาจากต่างประเทศ ตัวหนึ่งเห็นพี่ก็บอกก็หลักแสนนะครับก็เลี้ยงง่ายไม่ผิดกฎหมายแล้วก็มีกระต่ายแล้วก็ที่นี่ยังมีพ่อพันธุ์นกอีกนะฮะท่านผู้ชมลองดูนกหลากหลายสายพันธุ์ ก็สามารถที่จะมาซื้อได้นะสำหรับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องนก ติดต่อได้ที่คุณโยธินนะครับ นี่ นกนะนกเยอะแยะเลยฮะนี่ นี่ อันนี้นกอะไรเนี่ยครับ นก อันนี้อ๋อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อ๋อนี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับนี่
อันนี้ไข่นก cockatiel
เอาไข่นก cockatiel
เดี๋ยวเขารอพ่อแม่เขามาฟัก
อ๋อ
ตัวนี้เชื่อง
นี่สนราคาเท่าไหร่ครับคุณโยธิน
ตัวละ800
ตัวละ800แล้วไข่ตัวเท่าไหร่
นกเล็กแบบนี้เราไม่ส่งไข่
อ๋อถ้าเป็นนกกระตั้ว เราขายไข่ให้
ใช่ถ้าเป็นนกถ้าเป็นพวกตระกูลมาคอเราขายไข่
ใบละ 20,000
ถ้าเป็นกระตั้ว
อืม
สายพันธุ์เมื่อกี้ก็20,000แต่ถ้าเป็นบูโกก็ใบละ22,000
เดี๋ยวเขาออก
23,000แล้วแต่ช่วงเวลามันขึ้นลง
ฟาร์มเพาะ เอาไว้ขายให้กับพ่อค้าแล้วก็นำเข้า
ผมนำเข้าสัตว์ ทุกสายพันธุ์
ทุกสายพันธุ์
ให้สวนสัตว์หรือคนที่สนใจด้วยครับ
นะครับ
อยากเลี้ยงอะไรก็ติดต่อมา
บอกมา ติดต่อได้ที่เบอร์
062 ครับ
ครับ
643 6922 ยีราฟก็มีนะครับ
น่า
Okay.
ท่องเที่ยวทั่วไทยฮะท้ายช่วงแล้วไปไงคุณแมน
สนุกดี
นุกดีนะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
แล้วก็เป็นสัตว์ที่หายากแล้วก็เรียกได้ว่าแบบไม่ได้เห็นง่ายๆอ่ะ รวมถึง บางชนิดบางพันธุ์อะไรที่ถ่ายไปนะฮะเยี่ยมมากเลย ก็สำหรับคนที่สนใจนะ
ครับ
เผื่อเอาไปเลี้ยงเล่นๆที่บ้าน
เลี้ยงเล่นเล่นเล่นเลยนะ
เล่นๆไม่ต้องเลี้ยงจริงจัง
โอ้น่ะ ท่านผู้ชมนะก็ขอบคุณด้วยนะครับแขกตามดอยด้วยนะครับเราก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ
ครับ ครับ
เผื่อถ้าเกิดชาวบ้านเนี่ยอยากจะชมก็สามารถติดตามได้ช่องแขกตามดอยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปอร่อยด้วยกันแล้วกันนะครับพบกันในช่วงหน้าครับช่วงอร่อยอร่อยทั่วไทยครับพักสักครู่ครับ
ช่องแขกตามดอย ขอบคุณครับ
ช่วงอร่อยอร่อยทั่วไทยสนับสนุนโดย
ใหม่อีซูซุดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพ ต้องทุเรียนเจ้าสัววัด เราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่ง สั่งเลย
อย่างส้ม
อ่ะทีนี้เราไปถึงนี่ก่อน คุยเป็นไงเดี๋ยวพี่ใจเย็นดิ กุ้งก่อน
สุดยอด
ครับนี่คือช่วงที่2ของรายการคู่หูท่องเที่ยวนะครับ
ช่วงที่ 3 ครับผม
เอาช่วงที่3นะครับ
แหมนี่รายการผมแหมนี่ว่าแขกตามดอย
ตามก็มา อ๋อเหรอฮะโทษที ใช่ผมตามมาไง
ถูกต้องผมพาเขามาอร่อยอร่อยทั่วไทย
ผมตามมาเนี่ย
ที่แปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทรา
นะฮะ ครับ
นะครบก็เป็นช่วงนี้ก็ทุกที่นะต้องหาของกินทุกเทป
คัรับ ครับผม
รู้ไหมทำไมพามาร้านนี้
เพราะว่าร้านนี้อยู่ริมแม่น้ำ
ร้านนี้ชื่อร้านว่า
อะไรนะ
ร่มไม้สายทาน
ร่มไม้สายทานจำ
ร้านนี้มีประวัติด้วยนะ
วัดอะไรครับ
เขาบอกตรงนี้เนี่ยเป็นคลองลาด
อ๋อชื่อคลองลาด
ใช่ด้านหน้านั้นน่ะเป็นจุดยุทธศาสตร์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อ๋อใช่ใช่ใช่มีศาลตั้งอยู่
ที่ทุบหม้อข้าวหม้อแกงแล้วก็บุกจันทบุรี
อ๋อ
ตรงนี้เลยใช่
อยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห
ก็ ส่วนมากข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เดินทางมารับตำแหน่งเนี่ยจะต้องมากราบบูชาสักการะท่านตรงนี้นะผู้ละขนลุก
ครับครับ ตรงนี้ อ๋อ
นะครับแม่
อ่ะทีนี้เราก็เลยมาดูอาหารกัน
อาหารดีกว่าเขาบอกที่นี่มาถึงแล้วต้องลองแห่กึน
แหกขึ้นลองเลยนะพี่นะ
ลองเลย
แหกขึ้นนี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่
180 บาท
180 บาท อ่ะแล้วเราจะกินยังไงอะพี่เนี่ย
ก็เอาถอดแม่ครับแหมคุณก็แหมนี่คุณนี่ตลกไปเรื่อยเลยนะใช้ได้ไหม
เอาถอดไม้ก่อนเหรอ
ใช้ได้ใช่ไหม
กรอบกรอบ
คุณลองนี่ดีกว่าปูหลน
บูหลนนะ <coughs> บูหลนนี่มันต้องกินกับนิดหนึ่งแตงกวา
แตงกวา
ต้องมีแตงกวา
เท่าไหร่รู้ไหม
น่าจะเดี๋ยวผมทายนะ250
120 บาท
120 บาทเอง
ถูกมากดูปูเลยดูเนื้อปูท่านผู้ชมดู
โอ้ อืม
เป็นไง
อืม
ใช้ได้ไหม
เยี่ยม
นี่
เอาไหนฮะ
จากข้างหน้าคุณดีกว่า
อันนี้คืออะไรฮะ
เรียกว่า ยำสายทาน
<coughs> ยำสายทาน
รู้ไหมเท่าไหร่
อันนี้น่าจะประมาณ150เอา
120 บาท
เอ๊ะทุกอย่างเขา120 บาทหมดเลยนะ
ถูกต้อง
เอ๊ะ
นะครับ
ไหนลองดูสิ
ลองดู
ดูจากนี้น่าจะกรอบ
ก่อนไหม
กับผักบุ้งทอดปลากระพงทอดน้ำปลา
ครับ รู้เท่าไหร่
<coughs> อันนี้ปกติผมก็กินบ่อยนะ
เท่าไหร่
แต่ไปกินที่อื่นอ่ะ
เท่าไหร่
อันนี้น่าจะประมาณ350อ่ะ
320 บาท
320แม่ ราคาดี
ดีไหม
เยี่ยมเลย
แกงส้มแกงส้ม
แกงส้มเดี๋ยวเอาใส่
ใส่ถ้วยใส่ถ้วย แกงส้มลูกต่างอยู่เนี่ย180 บาท
180 บาทมีกุ้งเพียบเลยนะฮะดูดิ
สุดยอด ปลาเนี่ยอร่อยมากเลยนะ
นี่กุ้ง
ปลาจอโลนะ
ปลาจ้อโลอ่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ของพี่
ขอบคุณครับแกงส้ม
อ่ะทีนี้เราไปถึงนี่ว่ะ คุย ไม่ไงเดี๋ยวพี่ใจเย็นดิ กุ้
สุดยอด
งก่อน
รู้ไหมเท่าไหร่ตอนนี้
กุ้งเนี่ยเหรอก็ต้องเป็นกิโลนะ
เท่าไหร่
โลละ 1,500เอา
950 บาทคุณแมน
ห่อหมก
ผมให้คุณลองห่อหมกดูก่อนแมนน้องแมน
ครับผม
คุณลองแล้วคุณจะบอกผู้ชมว่าอร่อยไหม รู้ไหมราคาเท่าไหร่เนี่ย
200อ่ะ
180 บาท
โอ้ทายไม่ถูกสักอันเลยไม่ราคาได้เพราะว่าเขาอยู่ใกล้แหล่งธรรมชาติแหล่งน้ำ เยี่ยมเลย
รู้ไหมร้านที่เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
น่าจะเปิดสัก10 โมงนะฮะ
10:30
10 โมงครึ่งปิดก็สัก3 ทุ่มอ่ะ
4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
ต้องอ่ะฝากผลงานหน่อยครับคุณแมน
ก็มีอยู่ใน YouTube นะครับช่องแขกตามดอยนี่แล้วเดี๋ยวก็จะมีผลงานมาเรื่อยๆผมก็ในนั้นก็
Okay.
มีอะไรอะร้องเพลง cover มีบท ทอล์กโชว์
ครับ
อยู่ในช่องนี้
ครับก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ เดี๋ยวพบกับผมนะฮะได้ในรายการเจ้าสัวพาอิ่มนะครับดูซิว่าวันนี้ผมจะเสิร์ฟเมนูอะไรนะอร่อยอร่อยสู่ทางบ้านในโดยผ่านจอเทียนช่อง 5 นะครับแล้วก็รวมถึงเมนูสาธิตนะครับเอาล่ะตอนนี้ครับผมนะครับคุณแม่ศุภกิจตั้งสวัสดิ์นะครับแล้วก็น้องจีนนะครับและก็ทีมงานนะขอกล่าวสวัสดีครับ
จีน สวัสดีครับ